สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะมารีวิวรถนะครับเป็น limited นะ <laughs> ไม่ใช่รุ่น limited นะเป็นรุ่นหายากนะเป็น limited จริงๆนะครับ Ford Ranger Sport นะครับเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับสปอร์ตเราเนี่ยนะครับก็ตอนนี้นะก็ Ford จะทำก็คือเป็นตัวหก ออโต้นะครับเป็นตัว standard แล้วก็เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับแต่ตัวแพ็กเกจเนี่ย Ford กลับมาทำร้อยคันนะครับช่วงต้นปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังมีนะฮะยังมีที่เช็คล่าสุดก็ยังมีบางสีอยู่ก็จะมีมีขาวมีเทานะครับเผื่อท่านใดสนใจนะฮะก็จับจองกันเข้ามาได้พูดคุยเรื่องสีได้นะครับเพราะว่าที่เช็คไปเนี่ยส้มไม่มีดำไม่มีนะมีขาวมีเทานะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ พูดคุยกันได้อะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับรูปแบบการตกแต่งนะครับที่แบบ เรียบๆนะครับแต่ก็ ลงตัวแล้วดูดีนะครับเพราะว่า Ranger ตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า เดิมก็หล่อนะครับแต่งก็หล่อเนาะนะครับครบสูตรจริงๆอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับวันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวนะครับ Ford Ranger Sport ครับคันนี้เป็นตัวแพ็กเกจ B นะครับก็ค่าแพ็กเกจก็บวกเพิ่มขึ้นไป หกหมื่น บาทนะฮะ อ่า เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับก็ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะฮะนี่เลยเดี๋ยวพาไปชมนะครับรถที่เรามารีวิวเป็นสีขาวนะครับขาวเป็นขาว standard นะครับไม่ใช่ขาวมุกนะ นี่นะครับ อ่าเรามาดูที่ตัวกระจังหน้า นะครับกระจังหน้านี่เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับตัวกรอบเนี่ยมันจะเป็นสีเทากาไฟนะครับตัวกรอบเป็นสีเทากาไฟตัว ระบายความร้อนนะครับที่เป็นเหมือนรังผึ้งเนี่ยครับที่เป็นช่องแบบพิกเซลพิกเซลพิกเซลอย่างเงี้ยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับโลโก้เป็นสีเงิน นะฮะนี่เป็นกระจังหน้าเดิมของรุ่นสปอร์ตนะครับอ่าเรามาดูอุปกรณ์ที่เราตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปก็คืออะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้จากทาง Ford นะ นะฮะและที่เราติดเพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้ดวงไฟดูคมดูเข้มนะครับที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะฮะไฟหน้ารถรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเป็น แอล อี ดี มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกก็หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับ อ่าตัวกันชนนะครับก็จะเป็นตัว H ฮ่องกงแบบนี้นะครับเป็นสีเทากาไฟแล้วก็ชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับระบบรถคันนี้มีอะไรบ้างที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีกล้องรอบคันมีระบบรักษาเลนนะครับที่ตั้งสั่นเตือนหรือดึงกลับได้นะครับมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับแบบหยุดนิ่งและไปต่อก็คือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติแล้วก็ตรวจจับคนเดินมีป้องกันหลับในด้วยนะครับพร้อมเลยนะครับ นะครับออปชันนี่แบบมาจัดเต็มมากนะครับพูดง่ายออปชันเดียวกับพวก Wildtrak ตัวแพ็กเกจนะครับหรือตัว Stormtrak หรือพวก Everest รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับด้านข้างครับคิ้วล้อเป็นสีดำด้านตัวนี้นะครับก็ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นผิวเปลือกส้มนะครับกันเรื่องของตัวรอยได้ดีนะครับตัวเป็นผิวเปลือกส้มตรงนี้ นะครับนี่นะครับอ่ะ ช่วงล่างนะครับโช้คเป็น monotube นะครับตัวแพ็กเกจเนี่ยเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อนะครับเปลี่ยนเป็นล้อยี่สิบนิ้วเดิมเป็นล้อสิบแปดเนาะคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อยี่สิบนิ้วของตัว Everest Sport นะครับนี่ก็คือยกชุดล้อมาใส่เลยนะครับก็สเปคยางสองห้าห้านะครับ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ได้เต็มครับได้สวยแบบนี้เลย นะครับเห็นไหม นะครับ แก้มข้างนะครับก็เป็น ตัว ระบายความร้อนนะครับตัวครอบกระจกก็จะเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวมีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศามีไฟส่องสว่างข้างตัวรถระบบนะครับก็จะมีเรื่องของตัว blind spot นะครับเตือนจุดบอดนะเป็นไฟสีส้มๆนะฮะคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับของทั้ง Ford ฟิล์มเป็นฟิล์ม เซรามิกนะครับตัวนี้เรียกความเข้มได้มือเปิดรุ่นนี้เป็นสีเทากาไฟนะครับแต่มากับระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถได้ ปลดล็อกรถโดยแบบกำเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องหยิบรีโมทออกมานะครับก็สะดวกสบายความปลอดภัยมีนะครับเรื่องของตัว safety นะครับ การขโมยดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ถ้ามีระยะอยู่นอกระยะเปิดไม่ได้นะครับยกเว้น คนที่ถือรีโมทจะเป็นคนเปิดให้นะนะครับบันไดดำนะครับ นี่แบบนี้ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาให้นะครับ liner นะครับตัวขอบ liner เนี่ยสามารถที่จะเป็น เอาไปแต่งใส่พวกตัวชุดแต่งได้นะครับมีรูมาให้นะครับ liner เราใส่เป็นแบบเรียบให้อยู่แล้วนะครับ ใส่ครอบไฟท้ายสีดำไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ half นะครับก็หรี่กับเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้เนาะ มีไฟเบรกดวงที่สามกล้องนะครับ ถอยหลังฝั่งที่โลโก้ติดสติ๊กเกอร์ Ranger เข้าไปกันชนด้านหลังนะครับเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยนะครับแล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับฝาท้ายนะครับผ่อนแรงนะครับนี่ เป็นฝาท้าย Easy Lift นะครับน้ำหนักเบา นะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง นะครับภายในเป็นเบาะหนังพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอันนี้ก็บอกนะมีระบบ กันหลับในด้วยนะครับแอร์แบ็กหกใบนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับจอกลางเป็นสิบสองนิ้วนะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับก็ต้องบอกเลยครบนะครับสำหรับคันนี้นะฮะยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ